สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ Love Love from China 你好 Hello Nice to see you guys. Hello Hello สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดี เจ็ดร้อยเก้าสิบ คนด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างทุกคน อันยองครับ สบายดีไหมครับทุกคน ช่วงนี้ผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเยอะอะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าแบบมีซ้อมด้วย มีฝึกร้องเพลง มีซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม เยอะไปหมดเลย ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มาโผล่ในโซเชียลให้เห็นบ่อยๆ แต่ก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆว่าทำอะไรบ้างนะครับผม ถามว่าซ้อมอะไร ซ้อมสำหรับงาน The First Fan Meeting ของโนอึลนั่นเองครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโนอึลตั้งใจจะทำให้มันออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงที่ตั้งใจเลือกมา แล้วก็เรื่องการร้องการเต้นที่แบบว่าตั้งใจจะพรีเซนต์ออกมาให้แบบทุกคนได้รับความสุขกลับไปมากที่สุดครับผม ก็เลยตั้งใจเต็มที่มากตอนนี้บอกเลยว่าเช้ายันดึกก็คือซ้อมตลอดเลย ซ้อมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับผม เหนื่อยนิดหน่อย อยากจะโชว์ให้ดีที่สุดให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพเหมือนกันนะครับทุกคน ช่วงนี้ฝุ่นเอย อากาศเอย ต้อง ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากทุกคน ร้อนแบบ คือถ้าอยู่ห้อง ถ้าเราอยู่ห้องแอร์แล้วเราเปิดประตูออกไปข้างนอกเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเหมือนอยู่คนละโลกกันอะ มันร้อนมาก แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ย เออ ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับผม อยู่ในที่เย็นจัดๆแล้วออกไปที่ร้อนๆเนี่ยอาจจะแบบปรับตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย อยากให้แบบว่า เออ ทุกคนระวังกันหน่อย ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพยายามออกนอกบ้านช่วงกลางวันนะครับผม มันร้อนครับผม คิดถึง คิดถึงเหมือนกันครับผม เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณนะครับ Greetings from Italy. Thank you. สวัสดีครับ ทานข้าวเยอะๆนะครับผม ทานเยอะอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ซ้อมซ้อมหนักก็ต้องกินเยอะๆครับผม เจอกันวันที่ยี่สิบนะคะ เจอกันนะครับผม รับรองสนุกแน่นอน ไม่ได้บอกให้คาดหวังแต่ตั้งตารอ แล้วก็สำหรับวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับ The First Fan Meeting ของโนอึลนะครับผม บอกว่านอกจากโชว์จะสนุกแล้วเนี่ย ในงานเรายังมีของ Limited Edition อ่า ขายของ ขอแวะเข้าโฆษณาแป๊บนึงนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับผมในงานจะมี Limited Edition นะครับผมเป็นเสื้อ Birthday Collection ของโนอึลนะครับผมที่จะออกมาจำนวนแค่น้อยยังบอกไม่ได้ หรือบอกเลยดี อ่า ก็จะออกมาเป็นจำนวนมีจำนวนแค่วันเกิดของโนอึลนะครับผมแบบย้อนกลับนะครับผม ก็มีน้อยจริงๆก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับผม ครับผมคอลเลกชันพิเศษนี้ เพราะว่าโนอึลเองก็ส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งที่ได้ก็จะเอาไปบริจาคให้กับเด็กด้อยโอกาสหรืออะไรอย่างนี้ครับผมถือว่าเป็นโอกาสทำบุญวันเกิดด้วย <laughs> ครับผมก็ยังไงก็ฝากโชว์ด้วยเพลงแต่ละเพลงเนี่ยบอกเลยว่าตั้งใจเลือกมามากๆ แล้วก็ตั้งใจซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างหนักหน่วงแน่นอนครับผมรับรองว่าเวทีนี้ลุกเป็นไฟแน่นอนครับ อ่าแล้วก็เอ่อสำหรับใครนะครับผมที่กดบัตรไม่ทันนะครับผมก็ไม่เป็นไรทุกคนอยากบอกเลยว่าถึงใครที่กดบัตรมาดูหน้างานไม่ทันเนี่ยทุกคนดู stream ออนไลน์ได้ดู live stream บอกเลยว่าสนุกไม่แพ้กันแถมดู live stream เนี่ยจะได้เห็นหน้าโนอึลใกล้ยิ่งกว่าเดิมอีกอ่าเพราะกล้องเนี่ยจะตามหน้าโนอึลตลอดเวลาครับผมรับรองว่าสนุกไม่แพ้กับดูหน้างานเลยหรือใครที่ดูหน้างานแล้วเนี่ยสามารถไปดู stream ซ้ำอีกรอบได้เพราะว่ามันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปด้วยใช่ไหมแถมยังได้ benefit ในการมี random ด้วยนะครับผมทุกคนสามารถ random คนที่ซื้อสตรีมมิ่งออนไลน์นะครับผมมี random วิดีโอคอลกับโนอึลนะครับผมแล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆที่จะตามมายังไงก็ไปรอลุ้นกันนะครับผมพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้บอกเลยอ๋อคืออันนี้ไม่ได้รับบริจาคทำบุญนะครับผมก็คืออ่าเสื้อตัว Birthday Collection ที่โนอึลออกมาที่จะขายในหน้างานโดยเฉพาะเนี่ยก็คือเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายเสื้อเนี่ยโนอึลก็จะเอาไปบริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้าหรือเด็กที่ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าเป็นการทำบุญวันเกิดด้วยใช่แล้วก็ เราก็อยากจะช่วย เราก็อยากจะให้คนที่เขาแบบ เออ ไม่มีหรือเขาต้องการอะไรอย่างนี้ครับผม คือผมมาหาโอกาสมานานมากๆแล้ว ก็เป็นคนที่ถ้ามีโอกาสก็จะบริจาคอะไรอย่างเงี้ยว่าของกินเสื้อผ้าที่แบบเราอาจจะไม่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือใส่ไม่ได้ตัวเล็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบบริจาคอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อแต่จำใช่ใช่จำจำนวนน้อยครับผมจำตัวเลขเนี่ยยังไม่บอกแต่ให้ไปเดากันเองก็เป็นตัวเลขวันเกิดโนอึลละกันแบบย้อนกลับมีน้อยจริงๆคิดถึงชัยกมลไหมลูกชัยกมลหนีไปเที่ยวอ่ะ <laughs> สวัสดี สองพันสามร้อย คนด้วยนะครับผมอืมไหนใครตื่นเต้นบ้างใครตื่นเต้นกับ The First Fan Meeting ของโนอึลบ้างไหนใครใครซื้อ Live Stream รอดูแล้วมั่งไม่อยากให้พลาดนะทุกคนโชว์มันจะดีจริงๆนะผมบอกเลยว่าบางเพลงเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบฟังปุ๊บอ๋อเลยรู้ว่าเพลงอะไรแต่ว่ามันจะไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าเป็นท่าเต้นพิเศษที่แบบว่า exclusive สำหรับงานนี้วันนี้กินเยลลี่ยังกินแล้วครับผมเพิ่งกินไปเมื่อกี้เลย <laughs> ซื้อแล้วครับแบบซับขอบคุณนะครับฟังเสียงเธอแล้วง่วงจัง <laughs> เหมือนนิทานกล่อมนอนใช่ไหมทุกคนขอ perfume ขอไปทำอะไรครับ ตื่นเต้นมากๆ ในมีตมีกี่เพลงนะ อืม ไม่บอกครับผม แต่เยอะ เปลี่ยนชุดเป็นสนุกเลยผมบอกเลย ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นมีตครั้งแรกของอื่นๆอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด มีตครั้งนี้ของอื่นๆจะไม่ได้แบบมีเกมมีอะไรมาเล่นกับทุกคนมากนัก แต่ว่าโชว์เนี่ยรับรองว่าเต็มที่ดุดันสะใจเหมือนดูคอนเสิร์ตแน่นอนครับผม มีกี่ชั่วโมงคะ ขอสามวันได้ไหม โอ้ ถ้าสามวันนี้ต้องเรียก ambulance มารอผมแล้วนะ <laughs> เต้นเสร็จก็คือ บอกเลยว่าเพลงเดียวก็เหนื่อยแล้วที่ผมซ้อมเต้นตอนนี้คือแบบโอ้โห ซ้อมซ้อมทุกวันแล้วก็หันหันหันไปถาม ว่าหันไปถามพี่เอเจนซี่ว่าใครเลือกเพลงเนี่ย อ๋อ ผมเลือกเอง <laughs> เดี๋ยววันที่ยี่สิบจะหอบท้องโตโตตัวน้อยเจ้าตัวน้อยไปหาพี่อึนนะครับ ได้เลยครับผม เราเจอตัวน้อยนะครับอืมอุ้ยคิดถึงเหมือนกันนะครับสู้ๆขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเป็นนั่งตุปีเฉยๆก็จะนั่งดูโอ้ยน่ารักขอบคุณนะครับแต่ไปนั่งตุปีเฉยๆก็ไม่สนุกสิใช่ไหมเราต้องมีโชว์พิเศษพิเศษให้กับโบโน่คนพิเศษของผมไงก็อยากจะมาอ้อนนะคะโบโน่ทุกคนมาเจนต้าเบฟทุกคนนะครับผมก็ใครที่จองบัตรไม่ทันนะครับผมสามารถดู live stream ได้นะครับผมสนุกไม่แพ้กันอย่าลืมไปซื้อดูกันนะอยากให้ดูกันเยอะๆเพราะว่ามันจะต้องออกมาดีแน่นอนครับผมเชื่อ Happy birthday โนอื่นขอบคุณค่ะ thank you Oh I hope we meet we can meet again someday. <laughs> Miss you Mumu Mumu พาวาเลนไปด้วยไหมคะ น่าจะไม่อยู่สุขนะครับรายนั้น อยากบอกว่าที่ทุกคนบอกว่าตื่นเต้น อยากให้วันที่ยี่สิบแล้ว ตื่นเต้นสำหรับวันที่ยี่สิบ ผมตื่นเต้นกว่าครับ <laughs> อันด้วยโชว์อันมหาโหดนี้ ผมกลัวจะทำออกมาได้ไม่ดีแล้ว ทำออกมาได้แบบ เออ ก็จะทำให้เต็มที่แหละ แต่ก็ด้วยความยากของมันเนาะทั้งร้องทั้งเต้นก็แบบกลัวจะทำออกมาได้ไม่แบบ perfect อะไรอย่างเงี้ยก็แบบกดดันตื่นเต้นกว่าทุกคนครับผมบอกเลย <laughs> ครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขที่สุดกับงานในครั้งนี้ครับผมอยากให้แบบเก็บเกี่ยวความทรงจำช่วงเวลาดีๆมีความสุขกลับไป Advance happy birthday our ban ban thank you Love you and always will love and support you all the way. Thank you so much. Did you have dinner? Yes. อื่นๆจะใส่ชุดเจ้าชายไหมครับ มีจะได้ใส่ชุดเจ้าหญิงไหมฮะ งานเป็นทีมเจ้าชายก็ต้องใส่ชุดเจ้าชายสิครับ <laughs> ผมก็เต็มที่ครับผมทุกคน เพราะว่า คือก็ต้อง บอกตามความเป็นจริงยอมรับว่า ตัวผมเองผมก็รู้สึกว่า ด้วยอายุที่มันก็มากขึ้นแล้ว ด้วยอะไรหลายๆอย่างปัจจัยที่พอเรามาเป็นนักแสดงใช่ไหมเราก็แบบห่างหายจากการร้องการเต้นไปแบบนานมากๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ในจุดที่เราเคยทำได้ แต่ว่า อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสมัยก่อนตอนแบบ สมัยนู้นเลยอย่างเงี้ย เราเต้นเราก็ไม่เหนื่อยเราเต้นอาจจะพริ้วอาจจะแบบง่ายกว่านี้สำหรับตอนนี้ด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยความตึงของร่างกายที่มันไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันก็อาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อนแต่ว่ามันก็ ก็จะทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผมอยากให้โชว์มัน perfect ที่สุด ใช่บางทีผมเต้นผมยังหงุดหงิดตัวเองเลยแบบ ทำไมวะทำไมทำไม่ได้วะ เมื่อก่อนเคยทำได้ทำไมตอนนี้ทำไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่นั่นแหละเราก็ทำเต็มที่ขอให้เราแบบเต็มที่กับมันผมรู้สึกว่าความพยายามมันจะไม่แบบทรยศเราแน่นอน <laughs> ทุกคนวันนี้เดี๋ยวอีกสามนาทีผมอาจจะต้องลงแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าอาจจะอยู่ด้วยไม่ได้นานช่วงนี้ก็แบบซ้อมด้วยอะไรด้วยครับผมพรุ่งนี้ผมต้องแบบอัดเพลงแต่เช้ามีแบบเขาเรียกอะไรวอร์มเสียงกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยแก้มตุ๋ยมากหน้าบวมโซเดียมเยอะช่วงนี้ก็จะแบบวนลูปไปเรียนร้องเพลงฝึกร้องไปเต้นต่ออะไรอย่างเงี้ยบางทีความพยายามก็ทรยศค่ะเช่นตอนสอบอ๋ออันนี้ผมเห็นด้วยครับผมเวลาสอบเขาจะออกไม่ค่อยตรงกับที่เราอ่านใช่ไหมคนแต่งชุดเจ้าหญิงเยอะแล้วเดี๋ยวพีใส่ชุดเจ้าที่ไปเองค่ะเลยเหรอ <laughs> เลยเหรอผมเป็นคนบวมง่ายมากเลยนะทุกคนมันไม่ได้ผมเป็นคนที่แบบไม่บวมออกตัวแต่จะบวมออกแก้มอย่างเดียวอะต่อให้น้ำหนักลงต่อให้แบบต่อให้น้ำหนักลงหรือแบบน้ำหนักแบบน้อยอย่างเงี้ยถ้าวันไหนผมกินอะไรแบบโซเดียมจัดๆอะไรเงี้ยผมจะลงแก้มก็คือแก้มจะบวมทันทีเลยแบบเห็นชัดมากอย่างตอนนี้ผมผอมมาผมผอมก็ช่วงแบบถ่ายบรรยากาศรัก The Series ที่ทุกคนเห็นอะคือตอนเป็นน้องเลนอะผมน้ำหนักหกสิบเอ็ด หกสิบสองตอนนี้ผมน้ำหนักห้าสิบเจ็ดเองนะหายไปเยอะมากแต่ว่าถ้าผมกินโซเดียมปุ๊บเนี่ยหน้าผมจะบวมทันทีก็คือจะมีแก้มทันทีเลยผมใช้สูตรนี้เวลาผมไปเจอทุกคนเวลาแบบออกงานอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าหน้าผมตอบมันดูโทรมอย่างเงี้ยผมก็จะกินอะไรที่โซเดียมเยอะๆก่อนนอนเพื่อให้วันต่อไปหน้าบวมมาสามท่าดีกว่าก่อนไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม <gasps> น่าโซมากตอนนี้ โอเค ทุกคนครับ ขอบคุณที่มาชมไลฟ์ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ฝากโนอึลฝากบอสนะครับฝากฝากฟอร์ดฝากพีแล้วก็ฝากมีเมวา Official แล้วก็ซีรีส์เรื่องใหม่ Wedding Plan The Series ด้วยนะครับผมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของมีเมวา Official เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก The First Fan Meeting ของโนอึลด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากซื้อ live stream มาดูกันเยอะๆเลยนะครับ ใครรู้จักใครส่งต่อได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับผม เจอกันวันที่ ยี่สิบ ครับทุกคน คิดถึงนะมุมุบ๊ายบาย เจอกันนะครับ Thank you you guys for watching. See you guys next time. Bye bye.